ยังคงปังต่อเนื่องค่ะสำหรับโปรเจกต์พิเศษ 25 ปีแกรมมี่โกลด์ที่รวบรวมศิลปินกว่า 30 ชีวิตทั่วฟ้าเมืองไทย มาสลับเพลงกันร้องในเวอร์ชั่นพิเศษ งานนี้ลูกทุ่งสาวเสียงดีอย่างจอมขวัญกัลยา ก็ได้ไปร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนกันค่ะ แต่จะได้ร้องเพลงอะไรนั้นไปฟังกันเลย
ค่ะก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมโปรเจกต์ 25 ปีแกรมมี่โกลด์ด้วยนะคะสำหรับจอมขวัญก็ร้องเพลงร้องไห้สองหนนะของพี่เอกราชสุวรรณภูมินั่นเองนะคะก็บทเพลงเพลงนี้ก็อยากให้ ลองติดตามลองฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับจอมขวัญด้วยว่า ผู้หญิงถ่ายทอดออกมาแล้วจะเป็นอารมณ์ไหนนะคะก็ตามสไตล์ของจอมขวัญนั่นแหละค่ะก็ความรู้สึกว่าเราโดนหักหลังทั้งเพื่อนทั้งแฟนเนี่ยมันเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหนก็ลองฟังแล้วก็ลองติดตามดูกับเพลงร้องไห้สองหนนะคะกับโปรเจกต์ 25 ปีแกรมมี่โกลด์ค่ะ
เพลงนี้เราเลือกเองหรือว่าทางทีมงานเขาเลือกให้
สำหรับเพลงนี้เราเลือกเองแล้วก็ชอบของพี่เอกราชเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ อะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บช้ำน้ำใจเรามีความรู้สึกเราอยากถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ร้องยากไหมยากนะ <laughs> ก็วันนี้ฉันต้องร้องไห้สองหน มันก็ถ่ายทอดไปตามสไตล์ของเรานะพยายามไม่ไปฟังพี่เขาเยอะไงเดี๋ยวเราจะไปเกาะเขาเยอะพยายามจำทำนองที่พี่เขาร้องไว้มันจะได้แปลกแตกต่างมาบ้างในสไตล์ของพี่จอมขวัญ
ว้าว รอฟังรอติดตามกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย